ก็กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะครับเนาะมาพบกับนครทัพราชคือเก่าพี่น้อง หาอยู่หากินผ่านช่องทาง YouTube เนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาจับแมลงพี่น้องก็ จับได้สักพักหนึ่งแล้วพี่น้องเปลี่ยนมาเปลี่ยนคนเฒ่าเนาะคนเฒ่าออกมา ดักก่อนเนาะพี่น้องเนาะออกมาล่อไว้ก่อนแล้วก็ กลับเข้าบ้าน นครมารับช่วงต่อพี่น้องก็จะอยู่สักประมาณสักเที่ยงคืนเนาะพี่น้องเนาะ มาดูกันว่าพี่น้องแมงกำลังลงเลยช่วงนี้พี่น้องไปดูกันครับผมไป นี่เนาะพี่น้อง ก็เป็นการจับแมลงเนาะพี่น้องเนาะ กำลังลงเลยครับช่วงนี้ครับนี่นครก็เบาเสียงไว้เนาะพี่น้องเพื่อที่จะได้ คุยกันชัดเจนนะพี่น้องเนาะนี่ มาดูกันพี่น้อง แมลงกำลังลงครับผม อ่ะพี่น้อง นี่ครับ กำลังลงเลยพี่น้อง นี่ นี่ อ่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ เดี๋ยวก่อนขออนุญาตไปพักผ่อนพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วก็ มานอนกระท่อมนาพี่น้องนี่ ท่อมนาเนาะพี่น้อง ที่ตะกอนนอนพี่น้อง นี่อ่ะ ประมาณนี้พี่น้อง ก็ นี่พี่น้อง แต่หัวค่ำเนาะพี่น้อง นี่ ก็ พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ พี่น้องแล้วก็จะพาไปตักอีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะไปดูกันครับผม ไปเลย นี่พี่น้อง ก็จะตักให้ดูเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม ได้เยอะอยู่พี่น้องเกือบครึ่งโลเนาะ ใส่กันเลยครับผม นี่ครับ สุดยอดครับผม เดี๋ยวไปดูกันต่อพี่น้อง ไป พี่น้อง ไปดูกันครับผมถ้าเกิดได้หลาย หรือว่ายังไงนกรก็จะอยู่ต่อเนาะพี่น้องแต่เกิดว่าถ้าได้น้อยนกรก็จะเก็บของกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ อากาศก็ลมเย็นแล้วพี่น้องไปครับผม นกรก็จะวางไกลยังไงพี่น้อง เพื่อจะเห็นมุมกว้างๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขออนุญาตไปตักก่อนพี่น้อง พอได้อยู่พี่น้อง แต่ไม่ถึงครึ่งโลแล้วพี่น้องเนาะแต่ก็ พอได้อยู่ครับอู้มีแมงกินูนทองด้วยพี่น้องนี่ กินูนทองนะพี่น้องนี่ เห็นไหมครับ อือ อ่ะก็ขออนุญาตเทก่อนพี่น้อง แล้วก็จะปล่อยแล้วพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง แมงกินูนทองครับผมนี่ เห็นไหมครับ สีทองเลยพี่น้องไอ้สีเขียว เขียวปึ๊ดเลยพี่น้อง นี่ อ่ะแล้วก็ขออนุญาตให้ปล่อยกันพี่น้อง พี่น้อง สำหรับวันนี้เนาะก็ อากาศเย็น ลมเย็นแล้วพี่น้อง แล้วก็ก็ว่าจะเก็บของเข้าบ้านแล้วพี่น้องแล้วก็ จะไปดูหนูต่อพี่น้อง เก็บกับเล็กต่อแล้วพี่น้องเนาะประมาณสัก ตีสี่ตีห้าก็จะไปเก็บกับเล็กตอนนี้ก็ประมาณเกือบตีหนึ่งแล้วพี่น้องไปนอนจักสองชั่วโมงสามชั่วโมงเนาะ อ่ะแล้วก็ก็ขออนุญาตลำลาพาจากพี่น้องเพียงเท่านี้เนาะโอกาสหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่พี่น้อง การหาอยู่หากินแบบฟรีสไตล์เนาะหาอยู่หากิน ตามฤดูกาลของ นครทัพราชพี่น้อง ในเวลาเนาะพี่น้องลำลาพาจากพี่น้องเพียงเท่านี้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ